ธุรกิจ Join&Coin เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายที่น่าทำเลยทีเดียว และเราทำงานกันเป็นทีมครับ เราไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วทำคนเดียวขายคนเดียวแล้วกำไรคนเดียวไม่ใช่ครับ การทำแบบนั้นมันจะทำให้เราเหนื่อยมากๆเลย แล้วก็ทำโดยไม่รู้จบ เพื่อนๆจะหยุดทำไม่ได้วันใดวันหนึ่งที่เพื่อนๆเลิกที่จะขายเพื่อนๆก็หยุดทำไม่ได้ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆหยุดทำรายได้ตรงส่วนนี้มันก็จะหดหายไปแต่วันนี้ครับ Join&Coin มีระบบทำให้เราสามารถทำงานกันเป็นทีม เราสามารถที่จะชวนคนเข้ามาทำงานในทีมงานเดียวกันกับเราได้ เขาจะเข้ามาโดยทำงานอย่างเต็มใจ เพราะนี่ไม่ใช่ธุรกิจของผม นี่ไม่ใช่ธุรกิจของผู้แนะนำแต่เป็นธุรกิจของตัวเพื่อนเอง เพื่อนๆเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ โดยมีผมเป็นที่ปรึกษา ผมมีหน้าที่คือเป็นที่ปรึกษาเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของเพื่อนๆไม่ใช่ลูกน้อง เพื่อนๆเป็นเจ้าของกิจการที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะบอกเล่าได้เลยว่ากิจการนี้เพื่อนๆจะทำไปในรูปแบบไหนก็ได้ ตัวเพื่อนเองก็เปรียบเสมือนตัวผมได้ คอนเซปต์ของ Join&Coin เนี่ยบอกว่าทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ เมื่อผมสะสมคะแนนฝั่งซ้ายครบ 3,400 คะแนน ฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนน ผมจับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 1 ศูนย์ธุรกิจมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทเลยนะครับ แล้ว 3,400 คะแนนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นผลงานของผมอย่างเดียวก็ได้ อาจจะเป็นผลงานของทีมงานของผม อาจจะเป็นทีมงานของเครือข่ายผู้บริโภคเครือข่ายเครือข่ายของเครือข่ายของเครือข่าย เพราะมันกินลึกลงไปทุกชั้น 100% ทุกๆผลงานที่อยู่ในนี้มันจะขึ้นมาสะสมให้กับผมหมดเลยครับ ฝั่งซ้ายครบ 3,400 ฝั่งขวาครบ 3,400 เมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้เพื่อนั้น ไม่มีการตัดยอด ไม่มีการตัดรอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ สะสมไปเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันส่งผลทำให้เรามีประโยชน์ที่สมกันครับ เพื่อนๆสร้างกิจการของเพื่อนใช่ไหมเพื่อนๆก็จะมีรายได้รายได้รายได้ แล้วคะแนนของเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นมาหาผมด้วย Join&Coin ก็จะเอาคะแนนตรงนี้มาสะสมและคิดคำนวณรายได้ให้กับผมด้วย ผมจะประสบความสำเร็จบนความสำเร็จของเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ผมมีหน้าที่คือต้องคอยสอนคอยบอกคอยแนะนำคอย support เป็นหลังร้านเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเพื่อนๆเพื่อนๆติดขัดข้อไหน ผมยินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือ มันสมประโยชน์กันครับ ผมต้องพยายามทำทุกวิถีทางให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จ ตัวเพื่อนๆก็อยากประสบความสำเร็จอยู่แล้วใช่ไหมมีผมช่วย ที่ผมช่วยโอเค เราไม่พูดถึงเรื่องน้ำจงน้ำใจ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของธุรกิจ ผมมีผลประโยชน์ร่วมกันของเพื่อนๆ ผมจะประสบความสำเร็จได้เพื่อนๆต้องประสบความสำเร็จก่อน เพราะฉะนั้นผมต้องทำทุกวิถีทางให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จ ทีมงานของผม upline ของผมก็เช่นเดียวกัน เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางให้ผมประสบความสำเร็จ เพื่อที่เขาจะประสบความสำเร็จด้วย มันสมประโยชน์กันครับ อยู่ที่เนี่ยมันก็เลยทำงานกันเป็นทีม เต็มใจที่จะทำงาน เต็มใจที่จะช่วยเหลือ แม้เราจะไม่ได้รับการจ้างหรือจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้น เราก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือกัน เนี่ยคือคำว่าสมประโยชน์ร่วมกันครับ ซึ่งทีมงานของเพื่อนเองก็เป็นเช่นเดียวกัน เพื่อนๆก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางให้เขาประสบความสำเร็จ เพื่อเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จด้วย เพื่อนๆไม่ต้องหาใครมากเลยครับ ขอเพียงเพื่อนๆหาคนที่ใช่ 2 คน ฝั่งซ้าย 1 คน ฝั่งขวา 1 คน แล้วช่วยให้ 2 คนนี้ทำงานเป็นจนประสบความสำเร็จเพียงแค่นี้ เพื่อนๆก็จะมีรายได้คืนกลับมาตลอดตลอดตลอดเลย2คนนี้พอเวลาเขาทำงานเป็นแล้วทีนี้เขาปล่อยเลยครับเขาไปเลยฮะเราก็ดูแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไม่ต้องไปลงอะไรกับเขามากแล้วเพราะเขาทำงานเป็นละเห็นไหมครับว่าธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจแห่งการทำเพื่อหยุดทำเราขยายออกไปสร้างตัวเราอีกคนให้อยู่ฝั่งซ้ายแล้วอีกคนให้อยู่ฝั่งขวาแล้วให้เขาทำงานเหมือนกับเราคนที่เขาทำงานเขาก็จะไปแนะนำบอกต่อแล้วเขาก็สร้างคนที่จริงจังเหมือนกับเขาเนี่ยอีกคนละ2คน2คน1แตก2 2แตก4 4แตก8 8แตก16 16แตก32 32เป็น64ลงไปลงลงลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้จบแล้วก็ทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกจะขึ้นมาสะสมให้กับเราด้วยซ้ายครบ 3,400 คะแนนขวาครบ 3,400 คะแนนก็จับคู่จ่ายได้ทันทีรับ 1,000 บาท นี่แหละคือคำว่าธุรกิจที่สมประโยชน์กันผมทำหน้าที่ในการช่วยเหลือเพื่อนๆให้ประสบความสำเร็จเมื่อเพื่อนๆประสบความสำเร็จผมก็จะประสบความสำเร็จด้วยสมประโยชน์กันครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมเป็นพิเศษอยากจะเข้ามาศึกษาธุรกิจ Join&Coin ว่าเขาทำกันยังไงเขามีการจ่ายปันผลแบบไหนเขามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ